ตัวรอกนะครับดีไซน์เขาจะสวยมากเลยแบบนี้ นี่เป็นสีดำนะครับวัตถุดิบนะครับในการผลิตเนี่ยพลาสติกเกรดอย่างดีนะครับ body เป็นพลาสติกนะครับสวัสดีครับน้าไทยมากับรอก bait นะครับหน้าดินนะแบรนด์ดังอย่าง Champion นะครับ Arctica นะครับตัวนี้เติมของแล้วล็อตที่2นะครับเรียกได้ว่าขายดีมากเป็นรอก bait ทรงกลมที่ราคาถูกสเปคจัดเต็มนะครับ 2,000 กว่าบาทเองนะครับมีตั้งแต่เบอร์
Wow.
2,000 นะครับเบอร์ 3,000 แล้วก็เบอร์กระโดดไป 5,000 นะครับตัวนี้แต่ละเบอร์นะครับเกียร์เขาจะไม่เท่ากันนะครับอย่างถ้าเป็นเบอร์ 2,000 เนี่ยรอบจะเป็น 5.1 นะครับเบอร์ 3,000 รอบเป็น 5.3 นะครับแล้วก็เบอร์ 5,000 นะครับตัวใหญ่ตัวนี้นะครับรอบจะเป็น 4.5 นะครับรอบต่ำมากนะครับสเปคคร่าวๆของรอกนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มน่าใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวนี้นะลูกปืนนะครับลูกปืนสแตนเลสเลย 5 ตลับนะครับตัวนี้น่าใช้เลยแล้วก็เป็น pinion นะครับเกียร์เป็นแบบสแตนเลสด้วยโอ้โหลงน้ำทะเลได้นะเนี่ยสเปคดีขนาดนี้นะ น่าใช้มากนะครับ แล้วไทยขออนุญาตมาให้ดูตัวรอกก่อนถ้าเป็นเบอร์ 2,000 นะครับ body เขาจะเป็นประมาณนี้เทียบกันนะครับระหว่าง 2,000 3,000 แล้วก็ 5,000 นะครับจะต่างกันที่ไซส์นะถ้าเป็นเบอร์ 2,000 เนี่ยเหมาะสำหรับลูกค้าไปตกพวกงานบ่อ fishing park นะครับตกปลาพวกสวายได้ปลาบึกได้นะครับแต่ไซส์แบบไม่ได้ใหญ่มากนะครับเพราะว่าเขาจุสายได้ไม่เยอะเป็นเบอร์ 3,000 นะครับจะเป็นเบอร์ไซส์กลางนะครับตัวนี้ก็ตกได้ครอบคลุมนะครับงานแม่น้ำก็ได้นะงานบึงงานบ่อได้หมดเลยนะครับหรือเขาจะไปขยับไปเป็นเบอร์ใหญ่ๆนะครับอย่างเบอร์ 5,000 ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อตกทะเลนะครับทะเลหน้าดินได้ใส่สายได้เยอะจุสายได้เยอะนะครับกำลังเบรกเยอะมากนะครับตัวรอกนะครับดีไซน์เขาจะสวยมากเลยแบบนี้ นี่เป็นสีดำนะครับวัตถุดิบนะครับในการผลิตเนี่ยพลาสติกเกรดอย่างดีนะครับ body เป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าตัวแขนนะครับสังเกตแขนเนี่ยจะเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยแล้วชิ้นใหญ่มากนะครับเทียบดูด้านข้าง
Wow.
ชิ้นเบ้อเร่อนะครับเวลาเล่นกับปลาเนี่ยสบายๆเลยตัวนี้นะครับตัว spool เนี่ยจะเป็น spool ลึกนะครับแล้วก็มีตัวนี้ด้วยตัวไว้สำหรับพันสายนะครับให้สายไม่ลื่นตัวนี้ตัวเกียร์สายนะครับสังเกตดีๆตัวนี้นะครับด้านนอกนะครับกรอบเขาจะเป็นพลาสติกก็จริงแต่ด้านในนะครับเขาจะเป็นเหล็กนะตัวนี้ ทำให้สายนะครับ เวลาเข้ารอกนะครับมันแข็งแรงมากเลยนะเวลาใช้เนี่ยเล่นกับปลาเนี่ยตัวเกียร์สายเนี่ยไม่เกเรนะครับไม่พังเลยเพราะว่าตัวนี้นะครับแข็งแรงมากถึง frame เขานะครับจะเป็นพลาสติกนะครับแต่วงในเขาเนี่ยเป็นโลหะ อย่างนี้เลยแล้วก็เพจนะครับเพจที่ยึดกับคันเนี่ยตัวนี้ก็ให้เป็นเหล็กด้วยนะอย่างดีทีเดียวนะครับคลิกเสียงเนี่ยดังมากนะครับขออนุญาตเล่นให้ดู คลิกเสียงเนี่ยลั่นนะครับน่าใช้นะเวลาปลากินเนี่ยรู้เลยทั้งตำบลนะครับ
Wow.
body ก็สวยนะครับดีไซน์ประมาณนี้เห็นไหม อันนี้คือเบอร์ 2,000 นะครับเวลาจับก็จะเข้ามือ frame ตรง body นะครับมันจะเข้ากับนิ้วโป้งพอดีเลยแบบนี้ น่าใช้มากนะครับ ชอบตรงลูกปืนเขาที่เป็นสแตนเลสเนี่ย4+1สแตนเลส ball bearing ให้ของดีมาเลยนะครับ แล้วก็pinion เกียร์เนี่ยเป็นสแตนเลสด้วยตัวนี้ก็เลยลุยเค็มได้นะ ใครอยากได้นะครับรอก bait ทรงกลมแบรนด์ดังอย่าง Champion Arctica นะครับจัดได้ในตะกร้าเหมือนเดิม ตอนนี้นะครับของมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับแต่มาไม่เยอะนะมาเบอร์ละแค่ประมาณ 2 ตัว 3 ตัวเองนะครับเอาใจสายหน้าดินกันบ้างนะครับใครอยากได้จัดได้ในตะกร้าและถ้าลืมบอกนะครับถ้าเป็นเบอร์ 3,000 กับ 5,000 นะครับเขาจะมีตัวนี้มาให้ด้วย เป็นตัวล็อกกับคันนะครับแต่เบอร์ 2,000 ไม่มีนะ เอาไว้สำหรับเล่นพวกงานใหญ่ๆปลาใหญ่นะครับ ตัวนี้เอาไว้ล็อกกับคันช่วยได้เยอะนะ จัดได้ครับในตะกร้ากับ Champion Arctica ครับ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ฝากด้วยกับรอกดีๆราคาไม่แพงต้องตัวนี้เลยขอบคุณครับ